เลยเว้ยคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่กันใน map Build a Zoo ด้วยเป็นการสร้างสวนสัตว์นั่นเองนะครับตบมือ โอเค อันนี้มันเป็นเกมสร้างสวนสัตว์ใช่ไหม มีสัตว์ก็ต้องมีอะไร มีสิ่งที่กำเนิดมันมา นั่นก็คือไข่เว้ย ไหนมาลองวางดูดิ ฟัก3วิคุณผู้ชม What the hell เปิดออกมารี ขอเป็นคาปิบาร่าได้ไหม ตัวอะไรนี่แต่ให้เงินเยอะนะ14 บาทต่อวินะคุณผู้ชม ไม่บอกชื่อด้วย งั้นฉันเรียกนายว่าคาปิบาร่ามะพร้าวเอ้ยคาปิบาร่าแตงโมดิ โอ้ยใครแล้วคุณผู้ชม คูณสองละซื้อทันเว้ย แล้วก็ซื้อ basic egg อีกฟอง ว้าว ไหนว่าเรามาลองเปิด เหมือนเปิดได้แล้วคุณผู้ชม เปิดด้วยที่แรกก่อนเลย แล้วก็เปิด โอ้โหมีแพ็คหลอกขาย <gasps> นี่หมู โอ้โหทำไมเองให้เงินน้อยจังวะ ไอตัวคาปิบาร่าแตงโมนี่มันยังให้เยอะกว่าเลย เรามากระหน่ำ rare egg กันดีกว่า อันนี้ก็คืออะไร อันนี้ก็เป็นคาปิบาร่าเหมือนกัน แต่ไม่ใช่แตงโมไง <laughs> โอเคคุณผู้ชม เหมือนมันจะเปิดได้แล้วสองตัวนี้ ได้ตัวอะไรขอเลยแหละ ได้หมู3 ตัว
A few minutes later.
โอ้ super rare egg ดีกว่าคุณผู้ชม 2,500 เลยเว้ย basic egg แบบทองคำอุ้ยอย่างนี้ต้องรีบเลยเว้ย มาเลยเอามาเลย basic egg แบบทองคำเว้ยไอ้น้องโอ้โหทำไมมันเปิดนานจังวะ2 นาทีกับ36 วิเฮ้ยเอ็งก็เปิดนานกันพูด rare egg เว้ยเรามากระหน่ำ rare egg กันดีกว่า ultimate rare egg จะเปิดได้แล้วขอตัวดีๆให้เงินเยอะๆด้วยเถิดสาคูอุ้ยได้แพะเว้ยได้ goat เว้ยไอ้น้อง goat นั่นมันเป็นแกะเอ้ยแกะเอ้ยแกะคือ sheep goat คือแพะเอ้ยโอ้ยกระนำเปิดกระนำเปิดอุ้ยอุ้ย ได้วัว อุ้ย rare egg แบบ golden มาวางไว้ตรงนี้เลย อันนี้ก็คืออะไรครับปิบาร่าแบบใส่หมู what the hell มาหยิบไปเลย3ตัวเปิดโชว์ไป1ที ก็จะได้ตัว rare อุ้ยได้คาปิบาร่าส้ม ส่วนไอ้พวกเนี้ยไม่ลงเลย แล้วก็อันนี้มาย้ายวางไว้ตรงนี้เลย แล้วไข่ rare เปิดได้แล้ว อันนี้ก็ super ultimate rare มาดูกันจะได้ตัวอะไร อันนี้ได้แกะ ได้แกะ อันนี้ก็ได้แกะ อุ้ยยีราฟคอยาว อันนี้งูวะ เออช่างมัน ว้าว มาล็อกพื้นที่ใหม่ดีกว่าคุณผู้ชม 5,000 เราจะได้อะไรเฮ้ย ไอ้น้อง ตกปลาแม่มเลย แต่อันนี้ไม่ใช่ตกปลา ยังไงตกแล้วได้อะไร มันยังไงอ่ะ อ๋อคือผมต้องกดตรงนี้เหรอ หุ้ย seaweed egg นี่คืออะไรโหมที่เว้ย เปิดพื้นที่ โอ้โหทำไมมันแพงจังวะ อ๋อ เหมือนอันนี้จะเป็นบ่อปลาเว้ยคุณผู้ชม ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอ้ย อันนี้แบบติด electric ด้วย อุ้ยไข่ rare egg แบบทองคำอุ้ยเหมือนไข่จะเปิดได้แล้วคุณผู้ชม ขออนุญาตวาง super rare egg ก่อนเลยเว้ย แล้วก็มาเปิดเลยเปิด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 ปลงบงบงปลงบงบงปลงบงบงจะได้ตัวอะไร อุ้ยได้หมาหน้าย่นได้ยีราฟแล้วก็ได้แมวส้ม อุ้ยได้มา <laughs> โอ้ยอันนี้คืออะไรเฮ้ยกดซื้อแล้วเราจะได้ของเพิ่มเหรออ๋อมันต้องอัพ conveyor ด้วยมันต้องอัพไอ้เส้นที่มันเดินออกมานี่นะครับผมเจ๋งดีเจ๋งดีโอ้โหอันนี้เปิดได้อีกแล้วตัวโหดๆตัวโหดๆประลงจงจงประลงพงพงประลงพงเยอะเอ้แกะอุ้ยได้หมูเด้ง มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง15,000อะไร legend egg อีก100,000 <laughs> มีเงินพอไหมเนี่ยว้าวไข่ปลาเปิดแล้วคุณผู้ชม ปิงปงปิงปงปิง ได้ตัวอะไร ตัวอะไรวะนะเราซื้อเบ็ดมาละตกปลาแม่มเลยโอมน้ำเมียงเปลียงเปลียงขอให้มันลงเบ็ดแบบเลียงเลียงนี่อันนี้เปิดได้แล้ว epic egg เราเปิดได้แล้ว ได้ตัวอะไร โป้งโป้งยีราฟยีราฟแล้วก็ช้าง อุ้ยหนู251 บาทต่อวิ อุ้ย legend egg ก่อน100,000แล้วก็ golden super rare egg มาแล้วก็ legend egg อีกฟองหนึ่งปุ่มทุบตรงนี้อีกแล้วก็ไปเก็บเงินกับหนูตะเภาแล้วก็ทุบแม่มเลย <laughs> ทุบไปทั่วทุบไปทั่วทุบแบบมัวซัวตัวเหลซื้อ epic egg เลยซื้อเสร็จแล้วก็ boost เลยครับผมอันนี้เหรอ216,000โว้ว super rare egg แบบ golden แล้วก็ epic egg เปิดเลยครับ ปุงปิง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  อุ้ยได้แกะ ได้แกะแกะออกมาเลย แล้วก็ได้ยีราฟอุ้ยเหมือนไข่ legend เราจะเปิดแล้วครับผมคุณผู้ชม จะได้ตัวอะไรขอได้ตัวแพงๆ เปี้ยงได้ช้างโอ้โหมันคุ้มไหมเนี่ยโอ้ย epic egg ไข่2ฟองนี้ฟักได้แล้ว3ฟองเลยขอให้ได้ตัวดีๆสมสมสม ได้ยีราฟได้ยีราฟแล้วก็ฮิปโปโป แต่ทำไมฮิปโปตัวนี้ได้เงินน้อยออกมาตัวเล็กก็หาเฮ้ย gold boost นี่เราไปซื้อได้แล้วนี่ Increase Gold Earning นี่ ซื้อแล้วได้ใหม่เป็นต่อไปเป็น epic อันนี้คือเพิ่มโอ้โห2.5 ล้านโอ้แค่นี้ยังแพงเลยล้านเดียวยังแพงเลยจะเอาอะไรกับ2.5 ล้านวะคุณผู้ชม นี่ขอให้ได้ตัวดีๆสเมียงเปียงป้าโอ้ย อุ้ยได้แก่80 บาทเว้ย super rare egg แบบ diamond โว้ วางเลยเฮ้ยไข่นี้เปิดได้แล้วขอให้ได้ตัวดีๆได้เงินเยอะๆแพงๆ เปียงโอ้ยได้ฮิปโปโปเตมัสเรียบร้อยครับแปะแปะมงเวียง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 โอ้ยอันนี้ก็เปิดได้อีก ได้อะไรเฮ้ยได้กระต่าย82ต่อวิ แล้วก็ได้ยีราฟ มาเลยครับผมฟองนี้ก็เปิดได้อีกแล้ว อุ้ยฟองนู้นก็เปิดได้มาดูกันดีกว่าฟองนี้ก็ได้กระต่าย95ต่อวิถือว่าได้เยอะนะถือว่าได้เยอะนะ ฟองนี้ล่ะฟองนี้ได้ยีราฟฟองนี้ล่ะ ฟองนี้ได้อะไร ได้ตัวแพงๆไหม โอ้ได้ยีราฟอีกละโอ้โหเดี๋ยวเรามา นี่ทุบเลยทุบเลย ไล่ทุบตัวที่ให้เงินน้อยเลยแล้วก็ขายครับผมโป้งหนึ่ง อร่อยเลย5,000โอ้เราไม่ให้มันทำเงินแล้วค่อยขายวะ เรารีบขายเกินไงอย่างน้อยก็มี epic egg มันย้อมใจ2ฟองวะโอ้ย3ฟองเลยเว้ย แจ่มเลยแจ่มเลย ปึ๊บ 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 อุ้ยมีอีกมีอีก เป๊ะเป๊ะนี่รวยรวยรวย epic egg เลย อันนี้ก็ได้แล้วนี่ โป้งนี้โป้งนี้เอง โอ้ เสือ What the way เมื่อกี้เราเปิดไข่อะไรไข่ epic ใช่ไหมโอ้ขั้นทองโว้ยแล้วไข่ล้านหนึ่งก็มาขายแล้วไงมาดูดิเรามาเปิดกลางนี่เลยใช้เวลาเปิด11นาทีโอ้ยอย่างนานโอ้แต่เราได้เสือมาโอ้ยเปิดได้แล้วเว้ยอันนี้ ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหแกะเพชร โป้งเน่งไปเล่งเป้งปองได้ตัวอะไร ได้หนูกับยีราฟโอ้โหโอ้โห โอ้โหและอย่างเยอะและอย่างเยอะ อย่างเยอะได้ตัวไหนบ้างไม่รู้อุ้ยได้ฮิปโป ได้ฮิปโปแล้วก็มีม้า ว้าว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  ว้าว โอ้เต็มเต็มเต็มของเต็มอะชีด400,000ว้าวว้าวว้าว
1 hour later.
มาแล้วเว้ยมาเรามาเปิดตู้มเดียวเลยไหมค่อยๆเปิดดีกว่า เราเปิดไข่สีฟ้าก่อน เราเปิดดูก่อนมีอะไร ได้หนูอุ้ยได้ตัวตุ๊กตุนได้ฮิปโปโปได้หมูเด้งแล้วก็เปิดไข่สีฟ้าต่อครับผม ไล่แม่มเลยเฮ้ยได้เสืออีกอัน แล้วก็ยีราฟแล้วก็ช้างได้เสืออีกอันเว้ยได้เสืออีกอันเว้ย ไปยาวยาวยาวต้องมีตัวทองสักอันต้องมีตัวทองสักอัน โอ้ช้างช้างเสือนี่ไงมีเสือ มีเสือแล้วครับมีเสือช้าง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  โอ้โหน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ต่อไปก็เป็นไข่ Legend Egg ใช่ไหมมาอันนี้ผมซื้อไว้เยอะเลยจะได้ตุ้มเดียวเลยนะครับเพราะมันถูกอยู่นะ เปิดดูเปิดดู อุ้ย อะไรอะจิ้งจอกแดงเหรอตัวใหม่เหรอเฮ้ย312ก็ไม่เท่าเสือนะแต่ก็ใช้ได้โอเคเปิดต่อครับผมปึ๊บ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  ปุ๋มปงหนิ่งปงหนิ่งปงหนิ่ง ไล่เปิดเลยไล่เปิดแม่มเลยไล่เปิดแม่มเลยไล่เปิดแม่มเลย ไล่เปิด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  มาดูกันว่าผลงานเมื่อกี้เราได้อะไรบ้าง ได้จิ้งจอกแดง จิ้งจอกแดงครับผม อ่ะต่อไปก็เป็นไข่หลักล้านละก็จะมีไข่ แมงอันนี้ใช่ไหมแมงกุจีไข่แมงกุจีเว้ย ไหนขอดูดิ อุ้ยได้เสือ ได้เสือแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ตัวตุ๊กตุนตัวนิ่มอะไรไม่รู้ นะ แล้วก็มาเปิดต่อ2ฟอง2ฟองจะได้ตัวอะไร อุ้ยได้หนูยักษ์ได้หนูยักษ์213ก็ดีดีใช้ได้ แล้วก็ไข่อันนี้ต่อครับผมเปิด3ฟอง และยังไง โป้งเหน่งโป้งเหน่งมาเปิดอันนี้อีก2ฟองครับผม ชงเหน่งชงเหน่ง ขอมีงูคิงคอบบ้าอะไรอย่างงี้ไหมผมไม่มีเลย ต่อไปก็เป็นไข่2.5 ล้านครับผมเป็นไข่ระดับ ฟูท่าพลัก มาดูกันนะว่าจะได้อะไรไหมครับผมปึ๊บปึ๊บอ่ะเปิดทีละฟองเลยเพื่อความขลังเว้ย นี่อันนี้ได้ตัวนิ่มได้เสือ เปิดเปิดเปิด ชวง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  อุ้ย ได้นกปักกะเหว่า เอ้ยเจ๋งดีว่ะอันนั้นผมยังฟักไม่ได้เว้ย เปิดได้แค่อันนี้นะครับฟองท้ายมาดูกัน ชวิงชวิงชวิงโอ้ กระตุยกระตุยโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับผม อ่ะสำหรับแบบนี้นะก็ขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่มันมีให้ซื้อสัตว์ตัวใหญ่ด้วยนะมาเพิ่มได้นะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผม let's go.